สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเที่ยวที่หาดปากเมงนะคะ หาดปากเมงเป็นชายหาดแห่งหนึ่งอยู่ในประเทศไทยนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอสิเกาจังหวัดตรังนะคะ ปัจจุบันก็อยู่ในความดูแลของอุทยานแห่งชาติอ่าวเจ้าไหมค่ะ หาดปากเมงอยู่ห่างจากอำเภอเมืองตรัง สามสิบห้า กิโลเมตรนะคะ มีจุดสังเกตคือจะมี เขารูปคล้ายคนขนาดยักษ์นอนหงายอยู่นะคะ มีชื่อว่าเขาเมงหรือว่าเกาะเมงค่ะ โดยตำนานที่เล่าเกี่ยวกับเรื่องหาดปากเมงมีเรื่องเล่าต่อๆกันมานะคะ ก็คือเป็นเรื่องของเฒ่าเมงค่ะ ที่มีลูกสาวแสนสวยที่ชื่อมุกนะคะ แล้วก็เป็นที่ถูกใจของลูกชายพระยาลันตา เลยมีการไปสู่ขอแล้วก็กำหนดวันแต่งงานไว้เรียบร้อยนะคะ แต่ว่าในวันที่เจ้าบ่าวยกขันหมาก มาทำพิธีนั้นและกำลังจะพาตัวเจ้าสาวกลับบ้านนะคะ ก็ได้ถูกโจรสลัดบุกเข้ามาปล้นค่ะ จนมีการล้มตายลงไปหลายคนรวมทั้งเต้าเมงแล้วก็นางมุกด้วยค่ะทำให้พระยาลันตาตัดสินใจตายตามโดยได้ทิ้งร่างและข้าวของบนเรือนะคะ ลงกลางทะเลต่อมาก็กลายเป็นชายหาดและก็เกาะแก่งต่างๆ รวมทั้งหาดปากเมงด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตัวหาดปากเมงยังอยู่ใกล้กับท่าเรือปากเมง ซึ่งเป็นที่ที่ใช้ในการรับส่งนักท่องเที่ยวไปเที่ยวเกาะต่างๆ เช่นเกาะกระดาน เกาะมุก เกาะเชือก ไปเที่ยวถ้ำมรกตค่ะ รอบๆของตัวหาดปากเมงเดี๋ยวจะพาไปดูทั่วๆเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะพาเลาะไปทางนี้นะคะ เดี๋ยวเดินไปดูว่าทางนี้มีอะไร อ่า นุ่นทิวสนมันจะแบบโค้งๆเข้ามาในส่วนของทะเลนะคะ ยื่นแหลมๆมา เออ ตรงนั้นก็น่าจะสวยอยู่นะคะ อ่า เดี๋ยวจะเดินเลาะเลาะริมน้ำไปเลยจ้า นี่ใคร อยากจะเก็บหอยก็เนี่ยเยอะแยะมากมายเลย เปลือกหอยสวยๆ หอยอะไรก็ไม่รู้ครับ ตัวยาวๆครับ นี่บรรยากาศสุดยอดค่ะยามเช้า ตอนเช้ากับตอนเย็นมันจะสวย มันจะไม่ร้อนนะคะ หน้าเดิน แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเอาแสงก็คือต้องต้องเป็นตอนเย็นๆค่ะ เดี๋ยวนะตัวอะไร มันคือตัวอะไร เจอตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ อ้า น้องตัวอะไรเนี่ย
นั่น
นี่ มันคือตัวอะไร
นี่มาบิน
นี่
ลูกปูนะ
ไม่ นี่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 ดุบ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 อยู่นี่
ปลาดาว
ดาวเหรอ
นั่นแม่
ไม่รู้ อุ้ย ไม่รู้ตัวอะไรครับ อยู่ตรงนี้
น่าจะปลาดาว
มันเหรอ น้อง นี่ตัวอะไรเนี่ย เนี่ยดึบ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 อยู่เนี่ย
น้องไม่ใช่เด็กเล็กไม่น่าใช่ปลาดาวนะ
ไม่ใช่ปลาดาว แมงกะพรุนไหม
พี่ประเวศครับ
พุ่นแบนอย่างนี้นั้นนั่นนะ
นี่อะ นี่นี่
เลยถ้าแม่งว่าพุ่นเนี่ยจับ
หอยเม่นไง
ดึงไม่
ไม่
ไม่ไม่จ่าย
ไม่จ่าย
ดึงไม่ขึ้น
มึกมาเนี่ยเดี๋ยว
ไม่ใช่ ไม่ใช่เมื่อกี้เป็นนั้น
อ่ะมันมันยับ
มึกกอดินไหม
มึกก่อดินจ้ะเดี๋ยวนะ ก็มึงเลยก่อน แม่งกับพุ่น
นะ
อืม
แมงกะพรุนนะ
แม่งกับพุ่นไม่กล้า เดี๋ยวนะ
ตั้งแหละ
มันขนน้ำใส่กันอ่ะ
แม่งกับพุ่นมันไม่มันไม่อยู่กันนี่มึกมึงจ้ะ
เออช่วงมึก
อืม ไม่อะ
มันขึ้นไปเดียว
มึกดิจ้ะมึกมึก
นี่หมดเว้ยนะ
มึกมึกไอ้ยะ พลาด
มึกเหรอพี่
น่าจะมึก
ไม่จ่าย ไม่ร่วมเหนียว
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศชายหาดนะคะ ชายหาดที่ที่ปากเมงนะคะเดี๋ยวดูเดี๋ยวพาดูบรรยากาศทั่วๆเลยจ้า เดี๋ยว
ช่างภาพบ่ายเดียนโอยมือ
ร้อยอ้อยด้วยนะ โบราณแบบนี้
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปด้วยค่ะ